เย้เรียบร้อยแล้วนะฮะมุ้งจีบร้อยล้านนะฮะแล้วตอนนี้เจ้าของอยู่ผมตรงนี้สวัสดีครับพี่ชาญชัย
สวัสดีครับพี่ป๋องสวัสดีครับ
นะฮะเดี๋ยวขอบคุณแม่จิ๊กนวรัตน์ด้วยนะที่แนะนำชาญชัยก็มุ้งจีบร้อยล้านมาให้นะครับเรียบร้อยครับโอ้โห
ครับ ครับ ครับผม
ขอบพระคุณมากเลยนะฮะ
สวยไหมครับ
สวยครับ
นะครับ
นะฮะบังเอิญห้องนั่งเล่นเนี่ยตอนแรกมันมันยังไม่มีมุ้งจีบยังไม่มีมุ้งลวด
อ๋อ ครับ
พอดีแม่จิ๊กก็เกริ่นมาแล้วก็เฮ้ยเขาแนะนำชาญชัยมาให้
อืม ครับผม
พี่ก็เลยกิงกลางหาแล้วก็เนี่ยฮะมาติดเรียบร้อยนี่คือเป็นห้องนั่งเล่นนะฮะ
ครับ ครับ
นะฮะที่ที่ทำขึ้นมาเอาไว้นั่งเล่นนอนเล่นกับลูกครับ
อื ม ครับผมได้ยินได้ยินพี่จิ๊กแกว่าอยู่ครับแล้วพี่ป๋องจะทำห้องให้ให้ให้ลูกอยู่หรืออะไรสักอย่างนี้แหละครับผมก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ครับว่างั้น
นะครับ อ่า ครับ โอ้โหน่ารักมากเลย
ไม่มีปัญหาครับ
คราวนี้คนไหนสนใจเนี่ยมุ้งจีบร้อยล้านเนี่ยทำยังไงฮะชาญชัย
ครับผม ถ้าสนใจมุ้งจีบนะฮะมุ้งจีบก็ติดต่อได้ที่เพจนะครับ
ครับ อือฮึ
มุ้งจีบร้อยล้านนะฮะเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยได้หมดเลยครับ YouTube ก็มุ้งจีบร้อยล้านเหมือนกันนะฮะก็ติดต่อได้ช่องทางนั้นด้วย
อืม ครับ
แล้วก็เบอร์โทรติดต่อก็ด้านล่างนี้นะครับ
อ่า
นะครับผมแล้วก็เป็นเป็นไงบ้างพี่หมองเป็นไงเป็นไง
นี่ดูฮะดูฮะนี่นี่นี่
นี่เลยเอาตรงนี้เลย
เป็นไงนี่ให้ดูนี่เป็นไงนี่เขาเปิดได้ปิดได้นี่เป็นไงนี่
นี่ พับหายไปเลย
ปั๊บ เห็นไหมนี่เป็นไงโอ้โหมาลงมาแรงเข้าไม่ได้นะฮะนี่ปิดปั๊บนี่
ฮะ
ชิลแล้วดูฮะนี่ดูงานเขานี่เออวัสดุที่ใช้นี่โอ้โหดีหมดเลยนะฮะนี่นี่นี่แจ๋ว
เวลา เวลาที่เปิดเนี่ยพี่ต้องปิดไวๆ
ครับ ทำไมฮะ
ถ้าเข้าแล้วมันออกไม่ได้
เฮ้ย ไม่เอาที่ยุงนะเออไม่ต้องให้มันเข้ามาให้มันออกไปอย่างเดียวเลยนี่เป็นไงอ่ารับลมนะฮะชิลเลยชิลเลย
เอาเลย เออ ติดไปน่าจะทุกช่องเลยมั้งครับ
ติดหมดเลยฮะจ่านี่ประตูห้องทั้งห้องนี้ทั้งหมดเลย
โอ้พี่ก็พี่ก็ตั้งใจทำแต่หน้าต่างเลยเนาะ
กะว่าทำไมทีแรกคือกะเปิดหน้าต่างแล้วก็รับลม
ก็ไม่ต้องเออะไรนะพูดถึงนะ
คราวนี้คราวนี้เราคิดว่าเฮ้ยพอตกกลางคืนเนี่ย
เยอะจริง อ่า
มันเปิดไม่ได้นี่หว่าเพราะว่าเดี๋ยวมดแมลงมันเข้ายุงมันเข้า
ครับครับครับมันก็มีแมลง
ก็ เนี่ยตอบโจทย์สุด
อือหือ
เฉียบ โอเค นี่